สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับบุกมาตะลุยถึงเขาแห่งนี้ครับเพื่อจะมาติดตามผลการทํางานของ3เกลือเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเ <Pan, S 1> วอร์แพนเวอร์แพนกระดาษสารและปุ In ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรที่นี่ครับบนเขาแห่งนี้ปลูกทุเรียนนะครับพันสอกว่าต้นมีอายุแต่9ปี <S <S ไปจนถึงเริ่มปลูกใหม่เรียกกันง่ายๆว่ามีครบทุกอายุรุ่น ปลูกอยู่ที่บ้านทับน้ำเต้าตำบลกุงชิงอําเภอกนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชบนเขาสูงแห่งนี้นะครับเขาปลูกแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ครับเข้ามาบุกเบิกปลูกทุเรียนก่อนหน้านั้นที่นี่ครับก็คือเขาเรียกกันว่านะครับต้นยางปลูกยางไว้เพราะได้ราคาดีนะครับยางราคาสูงทุเรียนราคากิโลล้วไม่ถึง10บาท20บาทบางที5บาทด้วยซ้ำไปก็โค่นยางทิ้งครับ หลังจากที่รู้ว่าทุเรียนมีราคาดีถึงปลูกมาตั้งแต่ปี54คุณแม่ก็ดูแลมากับคุณพ่อปัจจุบันนี้คุณลูกครับมาดูแลต่อแต่ก็คุณแม่เองนั้นก็ยังติดครับว่ามาเจอคู่หูมหัศจัร์เมื่อ4ปีก่อนใช้แล้วไม่เต็มที่ใช้ไม่เต็มที่ก็คือยังไปใช้ตัวอื่นตัวนั้นตัวนี้จนในที่สุดลูกต้องห้ามวันนี้ลูกบอกว่าห้ามแม่ไม่ใช้อย่างอื่นร่วมกับสมเกลอือปรากฏว่า ได้เห็นดอกเห็นผลแล้วชื่นใจนํามาใช้กับตอนไหนก็ดีไปทุกตอนครับไม่ว่าจะเป็นตอนทําใบนะครับทำต้นทําดอกอะไรดีหมดเลยปัจจุบันนี้ชื่นใจกับการเห็นลูกออกมาสวยๆเป็นอย่างไรนั้นมารู้จักกับเจ้าของสวนกันครับวันนี้สวัสดีครับมีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับช่วยบอกเพื่อนพ้องด้วยครับชื่อน้องช้างครับและชื่อจริงชื่อชานชัยแ้ททองเมืองครับครับนั่นผมขออนุญาตเรียกพี่ช้างครับพี่ช้างครับ ที่แห่งนี้พี่ช้างลองเล่าให้ผมฟังคร่าวๆหน่อยก็แล้วกันว่ามันเป็นอย่างไรพี่ช้างถึงมาทําตรงนี้และเคยทําบนที่สูงมาก่อนหรือไม่อย่างไรครับทุเรียนไม่ครับผมอยู่สุราษฎร์ครับไม่เคยเคยมีครับสวนนี้นะครับครับก็เริ่มมาสร้างเป็นยางกอนครับอ oh. ๋อแล้วก็เรียนเรื่องบูมอ่า ah. ก็มาปลูกทุเรียนครับปลูกทุเรียนนะไม่เคยทํามาก่อนไม่เคยทํามาก่อนพอทุเรียนเขามีการที่เรียกกันว่าได้ราคาดีพี่ช้างก็เลยมาปลูกตอนปลูกครั้งแรกๆว่ะเมื่อ กี่ปีปี5้าสี่ที่ที่ผมว่าถูกไหมครับที่ี่ช้างเล่าให้ฟังเมื่อปี5้าสี่ปัจจุบันทุเรียนที่ต้นสูงสุดก็อายุประมาณ9ปี9ปีนะครับแล้วก็ปลูกไปถึงอายุเริ่มปลูกใหม่ก็มีมีครับตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยกี่ต้นครับประมาณพันสองครับพันสองร้อยต้นสายพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับหมอนทองล้วนหมอนทองล้วนเลยครับปัญหาตอนที่เราเริ่มปลูกใหม่ๆมันมีอะไรบ้างครับมันใหญ่ช้าครับโตช้าใช่แต่ว่ามาใช้กูมันใหญ่เร็วนี่ เราเริ่มรู้จักคู่หูเมื่อไหร่ครับเมื่อปีไหนสี่ปีได้เลยสี่ปีลงไปข้างล่างนี่ก็ประมาณสักปีหกหนึ่งอะไรนั่นเนาะใช่หกหนึ่งหกสองเนาะใช่ตอนนั้นทุเรียนเราเกิดปัญหาอะไรครับใบเหลืองครับใบเหลืองครับใบลูกเยอะใบเหลืองใบลูกเยอะใบเหลืองครับเพราะตอนนั้นทุเรียนก็ประมาณอายุกับสามสี่ปีแล้วเนาะชุดแรกก็เริ่มทาทวายแลยครับทำทวายแล้วมันหลายรุ่นับหลายรุ่นโอ้มันหลายรุ่นจัดเนาะใช่ครับพอตอนที่ทําทวายคือมีลักษณะใบเหลืองใบเหลืองต้น ฟื้นยากยอดไม่มายอดไม่มาต้นโสมฟื้นไม่ได้ฟื้นยากแล้วไปเจอคู่หูได้อย่างไรครับมีคนแนะนํามาครับมาลองลองมาใช้ใช้ฟื้นครับฟื้นมาครับก็จะทําถวายครับอ๋อเขาว่าฟื้นเขาว่าฟื้นคือต้นเป็นยังไงครับยอดมาเร็วใบใหญ่ยอดมาเร็วใบใหญ่ส่วนมากจะทําทวายนี่ยิ่งทําใบยิ่งเล็กอ๋อแต่เราทําทวายแล้วใบเราใหญ่ครับใหญ่ถือว่ามันตอบโจทย์นะคกันอ๋อ พอตอบโจทย์ทำทวายคือทําออกนอกแล้วดูถูกไหมครับใช่นอกฤดูพอนอกฤดูปุ๊บพอตอนเป็นผลมันเป็นยังไงครับดีติดดีติดดีครับก็เรียกว่าดีทุกเรื่องเลยใช่ไม่ต้องใช้ยาหลายตัวมึนเพราะอเไรฮะครับนี่เราทำมาตั้งแต่สี่ปีที่แล้วครับโอ้ถอดเข้าถอดออกก็ให้เถอะาว่ากี่ช้อนอันนี้กี่ช้อนอันนี้กี่ช้อนไม่ต้องวาตัวตัวนู้ตัวนี้ตัวนั้นเจ็บหัวท่านอ๋อนี่ม่าใช้คู่หูมาอย่างเดียวเลยใช่อย่างเดียวปีนี้เรามาดูภาพกันเลยว่า ปีนี้เป็นปีที่4แล้วใช่ไหมครับปีที่สนะครับต้นที่เรากําลังทําขนาดนี้อายุกี่ปีครับที่กําลังมีผลมีอะไรเนี่ยรุ่นมันมีหลายรุ่นนะจันนี่ประมาณ6ปี7ปีแต่ตัดยอดขนาดนี้6ปี7ปีกําลังให้เป็นลูกเป็นผลแล้วครับหปี7ปีนี้ที่เป็นลูกเป็นผลในปีนี้มันกี่ต้นกันครับ400ยกว่าครับ400ยกว่าต้นนะครับหกปี400กว่าต้นพี่ทําอย่างไรใช้คู่หูใช้3ามเกลือพร้อมกันไหมครับใช่ครับ ท้งเวอร์แพนเวรแพนกระตุสานและหญิงกษตรใช่ใช้แล้วเนี่ยเริ่มต้นใช้อย่างไรเพื่อให้มันเป็นอย่างนี้ครับฉีดสะสมก็ใช้คู่ครับแล้วก็ลงสารก็ใช้คู่ครับลงสารแล้วก็ใช้คูู่ด้วยสมกับผส,สมกันผส,ส,สมผสรด้วยนะครับไอาสารที่ทําให้ถวายนี่นะทําให้ออกนอกฤดูเนี่นะแล้วอะไรที่เปลี่ยนแปลงที่เมื่อก่อนนะ่ะเราไม่เห็นเพราะว่าต้นมันก็โตด้วยถูกไหมใช่มันมาที่6 7ปีแล้วกับเมื่อก่อนมาต้นมันยังไม่ถึงขนาดนี้ถูกไหมครับใช่ใช่แล้วส0ต้นเนี่ย เราทําทวายมีผสมสารด้วยจากนั้นเนี่ยนะครับใบมันเป็นยังไงครับในการสะสมอาหารใบใหญ่ครับใบใหญ่ครับแล้วตอนที่ดอกมันเป็นยังไงบ้างครับดอกมนะันดอกออกก็เยอะแต่ว่าเชื่อได้ว่าออกแล้วติดครับมั่นใจเลยมั่นใจร้านเบเรนแล้วเรามีเขี่ยดอกเขี่ยอะไรอย่างเขาบอกมาแต่งลงแต่งดอกอะไรไหมแต่งออกบ้างางัยนเพราะว่ามาก <c oughs> มากเกินเหตุ <c oughs> มากเกินครับแล้วก็ติดรับประกันว่าติดเรื่องอื่นผมก็ไม่กล้ารันตีแต่ว่าเรื่องติด,ต,ดติดแน่นอนตอนนี้มันติดลักษณะนี้เขาเรียกว่าติด เป็นเป็นเป็นผลเนี่ยเขาเขาเรียกว่าเป็นแบบไหนผลแบบไหนชื่อของมันอะประมาณเขาเรียกว่าไก่ไก่ไก่เกือบไข่ไก่แล้วครับเกือบไข่ไก่แล้วนะครับอันนี้ถือว่ามันสวยไหมสวยน่าจะไม่ร่วงด้วยสวยด้วยไม่ร่วงด้วยครับนะครับต้นเนี่ยหกเจ็ดปีเนี่ยเราคิดว่าต้นหนึ่งเนี่ยถ้าติดเป็นผลแล้วเนี่ยมันกี่ลูกกันต่อต้นที่เราจะเก็บไว้แล้วแต่ขนาดต้นครับนะฮะครับบางต้นต้นต้นเล็กวันนี้ก็สามสิบพอช่วงนี้เขาจะเอาลูกเล็กครับ อ๋อประมาณลูกเล็กประมาณสามโลสองโลสมโลสี่โลสามโลสี่โลนะครับโอเคื้นใหญ่ขายยากครับไม่มีราคาด้วยเออจริงเนาะจริงครับมีจุกคนบอกรุ่นประมาณ3ามสี่โลนี่มันพอดีกล่องเนาะใช่น้ำสวยน้ำสวยด้วยอ๋ออันนี้ลักษณะที่ออกมาเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับคือถ้าต้นเล็กเอาไว้ประมาณ30ลูกถูกไหมครับครับสิบผลแล้วก็ประมาณ3ามสี่กิโลแล้วถ้าต้นมันใหญ่กว่านี้ล่ะครับเราจะไว้สักกี่ลูกเดี่หกสิบหสิบลูกเลยใช่ โอ้โหตรงว่าเยอะนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นพวกหามเหมือนกันไหมแบกเหมือนกันไหมพวกแบกพวกหามเราก็พูดว่าคู่หูใช้กันมันมันไม่ถีบี่จันไม่ไม่มันมันไม่ดีดลูกออกมันไม่ดีดครับมันไม่ดีดลูกออกไม่ถีมลูกใช่มันก็สายเบรกก็เบรกแต่ว่ามันก็มันมีอาหารอยู่แล้วอาจารย์คือว่าเราใช้ทั้งปีมันก็สะสมอยู่ในต้นไม่ใช่ว่าเออมาเป็นลูกแล้วก็ต่อยเอยเทิมมันมันไม่เกี่ยวกันเพราะว่าเราใช้ตอนโหลดอาจารย์ใช้ตัวเดียวนี่ มันก็สะสมอยู่ในต้นเลยครับแปลว่าพี่ช้างกาลังจะบอกผมว่ามันถ้าเราสะสมตลอดมันก็เป็นสายแบกไปในตัวนั่นแหละในตัวครับดังนั้นคําว่าสายแบกก็หมายความเข้าใจกันว่าคุณให้อาหารเขาอย่างเต็มที่เต็มที่เมื่อกี้ไปคุยกับคุณแม่ก่อนที่จะเจอพี่ช้างคุณแม่บอกว่าปีเนี้ยมันดกจะตายอ่ะดกหมายความว่าเขาว่าดกจะตายใครตายครับคนเก็บหรือยังไงครับหรือคนดูเลยภาษาใต้ครับแปลว่าะดกเยอะเยอะโอเยอะมากเกินไป จนคนคนทำมันจะตายแล้วเหนื่อยมากถูกไหมครับต้องแต่งลูกลงครับสามสี่ร้อยมันี่เอาจะไหวได้ยังไงสามสี่ร้อยอ๋อดกจะตายหมายความมันดกเยอะเยอะมากเลยครับลูกน้องไม่มีเวลาว่างลูกน้องไม่มีเวลาจะตายเอาต้องต้องแต่งลูกลงเองเลือกลูกสวยโอ้พี่ช้างก็หมายความว่าตอนปีนี้เราคาดการได้ไอ้สี่ร้อยต้นที่ติดเนี่ยสามสี่กิโลมาแน่นอนสวยงามใช่พอดูขนาดนี้ตามที่พี่ช้างเคยเห็นมาแล้วเห็นภาพเลย สามสิบผลถูกไหมครับหนึ่งต้นเนี่ยถ้าต้นเล็กหน่อยก็ประมาณ30ผลอายุประมาณหกเจ็ดปีเนี่ยสามสิบผลถ้าต้นใหญ่หน่อยก็ประมาณนะครับหกสิบผลก็แปลว่าพี่ช้างก็เตรียมอาหารไว้เต็มที่เลยใช่ใช้ตามสูตรตามอะไรครับบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมเราทํายังไงถึงให้มันมันติดผลอย่างนี้ในเวลาที่ที่ทําให้ตอนช่วงดอกมาผลเนี่ยบอกผมตอนนี้เลยดีกว่าไม่ไม่มีเคล็ดลับอะไรอาจารย์คือใช้หูตลอดมันก็ติดติดเองเขามันมันมากน้อยยังไงครับอัตราส่วนอะ ก็เวลาถ่าถมอาหารก็สิบห้าชนของผมต่อน้ำสองลิตรสองตรครับครับฉีดในฉีดในนี่นะฉีดในอย่างเดียวโอฉีดในทรงพุ่มเลยครับอ๋อันนี้คือเคดของเรานะครับคนอื่นเขาอแล้วแต่เขาแต่ของเราทําอย่างนี้ใช่มันเกี่ยวไหมครับพี่ช้างว่าเพราะเราบนภูเขาแล้วผลผลิตของเราเนี่ยมันถึงว่าดูดีกว่าพื้นราบทั่วไปมันแตกต่างไหมปีนี้ส่วนมากออกออกน้อยอันรุ้นนี้ออกน้อยเหตุผลอะไรครับอากาศมันไม่เข้าครับ แต่ว่าใช้หูของผม400ออกหมดครับเะครับก็แปลว่าไอ้ตัวคู่หูก็ช่วยในเรื่องของว่าไม่ว่าจะปลูกที่สูงที่ต่ําที่ราบยังไงไม่เกี่ยวกันรับไม่เกี่ยวกันมันดีตัวกว่ามันเองการสะสมอาหารเป็นเรื่องสําคัญใช่ถูกไหมครับครับดังนั้นไอ้ที่ปนบอกว่าปลูกบนเขาโดนลมโยกไอ้ต้นที่เราอยู่ข้างหน้าเรานี่ก็โดนลมโยกมันเป็นยังไงครับพี่ช้างเล่าผมฟังหน่อยมันทัาลมแรงๆอย่างเนี้ยมันไม่มันมันไม่ไม่กรอบครับคือมันติดได้อ๋อไม่ค่อยร่วงด้วยครับต้องแต่ง รครับลองใช้ดูครับเดี๋ยววัวดสรรพคุณโอ้ท่านผู้ชมครับก็หมายความว่าต่อให้ท่านปลูกที่ไหนก็แล้วแต่ท่านลมมันเข้าเนี่ยโดยปกติใชต,ต้นมันโค่นต้นมันยกไปเนี่ยเราช่วยไม่ได้แต่ว่าที่สําคัญครับดอกเขาก็ยังเหนียวขัว้วก็ยังเหนียวถูกไหมครับเหน,น,นียวครับแม้แต่เป็นผลแล้วก็ขั้วก็เหนียวเพราะว่าอาหารเขาครบสิ่งที่เป็นฮอร์โมนสร้างให้พืชเข้มแข,แข็งแข็งแรงนั้นเต็มที่เต็มเหนียวช่วยลดได้ พี่ช้างก็บอกแล้วครับว่าถ้าต้นมันยกต้นมันโค่นแล้วก็ช่วยกันไม่ได้ละ <Elijah> ช่วยไม่ได้ครับครับแต่ว่าถ้าอยู่เขาอย่างนี้ท่านดูกันแล้วกันนะครับยังมีลูกนะครับเ <conhecer> หลืออยู่เต็มต้นเลยก็ว่าได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ปรารถนาดังนั้นท่านก็มองกันแล้วกันนะครับว่าพี่ช้างนั้นได้ใช้ประโยชน์นะครับอย่างแท้จริงในส่วนที่ว่าใช้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยพี่ช้างครับปีนี้เราใช้อย่างที่เรียกกันว่าเต็มที่เลยจริงเกษตรเราใช้ร่วมร่วมได้ไหมครับเพิ่งสั่งมาสามตันเพิ่งสั่งมาสาม พี่ช้างมีความมั่นใจกับการที่ว่าคู่หูแล้วตอนนี้หญิงเกษตรพี่ช้างหลังจากดูแล้วเนี่ยมันจะมาช่วยเรื่องอะไรของเราครับกันทปครับหญิงเกษตรนะครับอ๋อพี่ช้างได้ไปฟังมาแล้วรู้ว่ามันการทอปใช่ครับพอพอลองลองใส่ดูก็เปนมันอาการดีขึ้นอ๋อเหรอฮะครับลองใส่หญิงเกษตรแล้วอาการดีขึ้นช่วงที่ว่าเป็นคอดินน,นั่นเองคัอ๋อมันขึ้นมาคอดินแล้วบางต้นก็เป็นคอดินแล้วเราใส่หญิงเกษตรเข้าไปใช่เป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นับ เขาว่าด,ดีขึ้นคือเปลือกมันไม่มีแผลขยายเริ่มเริ่มยอดเริ่มมาอ๋อยอดมาครับแผลไม่ขยายขึ้นอย่างนี้ไม่ขยายครับอ๋อแั้นั้นพี่ชาลองบอกเพื่อนพ้องน้องพี่ทิ้งๆนะครับว่าทําไมเราถึงไม่เปลี่ยนใจทําไมเราถึงมั่นใจและทําไมเราถึงนะครับอยากจะให้หัวใจของเราเนี่ยเต้นจังหวะเดียวกันกับพี่น้องทั่วประเทศครับคือมันได้ผลครับติดดีแล้วก็ลูกสวยแล้วก็ต้นทุนก็ไม่เยอะครับ ถ้าลองใช้ดูเป็นรรมชยก็ไม่เยอะลองดูได้ครับพี่ช้างนี่หัวเราได้ใจกันเลยนะครับเรียกว่าถือว่าเป็นพลังสําคัญพี่ช้างก็จะมาบอกทุกท่านว่าพลังตรงนี้ครับช่วยเหลือเก,กื้อกูลกันครับบอกโดยไม่ปิดบังเลยนะครับแล้วก็สามารถพูดทุกเรื่องได้เป็นธรรมชาติเพราะว่านี่คืออยู่กับธรรมชาติได้สําคัญครับวันนี้เรายือนอยู่บนเขาสูงมีความสุขมากครับว่า ทุกครั้งในทุกท้องถิ่นท้องที่ครับที่ไหนก็นแล้วแต่3มเกลือสามารถช่วยท่านในการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับพิชิตเงินไหลล้านและครับพี่ช้างเนี่ยหัวเราะตลอดอย่างนี้เพราะเห็นผลผลิตแล้วว่าน่าจะมาเต็มนะครับขอขอพี่น้องทั่วประเทศครับร่วมกันวางใจใช้3เกลือวันนี้มิสเตอร์เกษตรต้องขอบคุณพี่ช้างไปอย่างสูงครับ,รบที่ได้อธิบายถึง3เกลือเป็นอย่างดีมิสเตอร์เกษตรจะติดตามผลการทํางานของ3เกลือทั่วประเทศ ทุกพื้นที่ทุกแหล่งดินว่าจะช่วยกันกอบกู้การเกษตรให้ยั่งยืนต่อไปวันนี้ขอลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับวัพันหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้